สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องคุณยุ้ย Channel นะฮะก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะครับก็มาเจอกันก่อนนะกับช่องคุณยุ้ย Channel และคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ทุกๆคอนเทนต์นะฮะที่ทางคุณยุ้ยเขามอบให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะ เข้าไปฟังเพลงกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าผมกับคุณยุ้ย Channel เนี่ยก็ สนับสนุนกันมาตลอดนะฮะ ก็ติดตามคุณยุ้ยกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องทีวี channel นะครับวันนี้จะมาแนะนำละครใหม่อีกแล้วนะครับก็ช่วงนี้ละครใหม่ จะเรียกว่าใหม่ก็ใหม่ได้เลยครับก็ช่วงนี้ละคร remake ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะกับละครเรื่องปิ่นอนงค์นะครับก็เคยแสดงพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์และก็มีนพิชยานะฮะแต่ณปัจจุบันนี้นะครับพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้มีครอบครัวแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ขอแสดงความยินดีและก็ดีใจด้วยนะที่พี่เวียพบรักแท้ และก็ได้ใช้ชีวิตคู่อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะฮะ ส่วนคุณมีนพิชยาเนี่ยณปัจจุบันนี้นะฮะก็หมดสัญญากับทางช่อง 7แล้วนะฮะก็ไปเล่นละครหลากช่องละตอนนี้จะได้เห็นผลงานคุณมีนพิชยาในหลายช่องนะฮะ ละครปิ่นอนงค์เนี่ยนะครับก็กลับมา remake อีกครั้งแต่ว่า น่าจะเป็นค่ายเดิมของกันตนานะ แต่ว่าเป็นของ ทางช่อง 3อีกแล้วครับครั้งที่แล้วก็ป่านางเสือครั้งนี้นรสิงห์อีกแล้วก็ล่าสุดนี่ฮะ ปิ่นอนงค์นะฮะ รู้สึกปิ่นอนงค์เนี่ย เรตติ้งของยุคนั้นนะค่อนข้างดีนะฮะดีเลยทีเดียวแล้วก็ บทบาทจะเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับว่าปิ่นอนงค์เวอร์ชันเนี้ยจะเป็นยังไง นะฮะคือผมตั้งหน้าตั้งตารอแหละว่าเอ๊ะเวอร์ชันนี้จะดีกว่าเวอร์ชันเดิมไหมแต่ ผมคิดว่านะเวอร์ชันเดิมอะ ยังไงมันก็ดีกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าอย่าเพิ่งตัดสินครับ เขาจะเปลี่ยนฮอตหรือเปล่า เปลี่ยนฮอตใหม่ยังไงอันเนี้ย ต้องดูแหละ นะครับ คือผมมาแนะนำผมไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้องดูเรื่องนี้นะดูตลอดนะไม่ใช่คือต้อง แล้วแต่คนดูครับแล้วแต่คนดูแหละว่าคนดูจะเสพช่องไหนชอบช่องไหนมากที่สุด นะฮะ พักนี้เนี่ยก็ไม่ได้มาอัพคลิปเท่าไหร่เพราะว่าติดภารกิจด่วนติดงานติดนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะฮะก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาอัพคลิปเท่าไหร่นะฮะก็ขออภัยที่คุณผู้ชมเนี่ยที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะฮะที่จะอัปเดตคลิปใหม่ๆหรือเปล่าคลิปตอนไหนยังไงก็ ผู้ติดตามอย่าเพิ่งหายไปนะ ก็ยังอัพคลิปเหมือนเดิมแหละนะฮะก็ ช่วงนี้อาจจะติดงานนะครับ มีงานประจำด้วยนะครับ แล้วก็งานหลักคือ YouTube เรานี่แหละนะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็ขอบคุณกับการติชมกับทุกๆทุก ขออภัยฮะ <laughs> ลิ้นพันกันทุกๆ ครั้งนะฮะที่ผมเสนอคลิปนู่นนี้นั่นไปนะฮะ โอเค ถ้างั้นเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรา ถ้าหากว่าเกิดข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยนะฮะก็ขออภัยไว้นะผู้ชมด้วย ไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน นะฮะหากว่าคลิปนี้ไม่ค่อยถูกใจคนดูเท่าไหร่ ไม่ต้องดูแค่นั้นจบนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ